สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็ได้มาพบกันนะครับกับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับผม วันนี้นะครับผมแอดมินก็จะพามาตามต่อตัวเลขปู่ทองคำนะครับผม ซึ่งแอดมินก็ได้โทรไปหาปู่นะครับผมปู่ก็ให้มานะครับผมต่องวดนะครับผมเนาะก็ได้บอกปู่ว่าเลขปู่เข้านะครับผม เข้าทั้งสองตัวนะครับผมเข้าบนกับเข้า ถ้าพี่น้องจับเป็นก็น่าจะเข้าล่างนะครับผมสำหรับตัวเลขปู่ทองคำนะครับผมให้มาในงวดวันที่1มีนานะครับ2564นะครับผมแอดมินเลยมาตามต่อนะครับตัวเลขของปู่นะครับผม ปู่ก็ให้แนวทางมานะครับผมให้มาชมก่อนนะครับผม4คู่นะครับผมเนาะ เป็นเลขคัดพิเศษของปู่นะครับผมให้มาชมก่อนไข่นะครับผมพี่น้องดูก่อนไข่นะครับผมแล้วก็รวยก่อนไข่นะครับผมก็มาชมด้วยกันนะครับว่าตัวเลขปู่ทองคำนะครับผมจะถึกอกถึกใจพี่น้องบอนะครับผม ครับผมพี่น้องก่อนจะไปชมตัวเลขนะครับผมเนาะของปู่ทองคำนะครับก็มาเบิ่งกันก่อนนะครับว่าปู่ ให้เขาจริงบอนะครับก็ได้เก็บชีตของปู่ไว้นะครับ ในงวดวันที่1มีนานะครับผมพี่น้อง 2564นะครับเพื่อพี่น้องที่เขามาใหม่นะครับอยากจะเบิ่งย้อนหลังนะครับเนาะก็กดไปเบิ่งได้นะครับผมหรือว่าแอดมินก็จะเอามาให้ชมนะครับเนาะก็เป็นกระดาษใบนี้แหละครับคือกดเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับโค้งสุดท้ายนะครับผมของปู่ทองคำนะครับ ที่แอดมินมานำเสนอนะครับ ก็ยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมเนาะนะครับ ที่เดี๋ยวเขามาชมนะครับตัวเลขปู่ทองคำนะครับผมเนาะที่ปู่ไหมานะครับผมพี่น้อง นี่นะครับที่ปู่ไหมานะครับผม683นะครับผมเนาะปู่เด่นไหนะครับผมนี่นะเอามาให้ชมนะครับเนาะก่อนจะไปชมตัวเลขชุดไหปูไหมาต่อนะครับแอดมินได้โทรไปนะครับเนาะ มันไกลก็เลยได้โทรศัพท์ไปหาปู่เนาะอยากพี่น้องชมตัวเลขไว้ก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับปู่ไหมา683ให้ละให้ไม่หลายคู่นะครับผมเนาะ แล้วก็ ปู่ก็บอกว่า685 387นี่เป็นตัวรองนะครับผมเนาะ เข้านะครับผมพี่น้องเนาะนี่ เขา83นะพี่น้องเนาะถ้าเรียนเป็นเนาะนะครับแต่เป็นเลข6มาเป็นเลข5นะพี่น้องโอ้ย เนาะครับผม ได้เฮกันดังกว่านี้นะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขปู่ทองคำนะครับผม ชุดตัวรองนะครับผมนี่ครับผมเนาะตัวรองตัวนี้ บ่เข่านะครับผมพี่น้องเนาะมาเข่าตัวนี้ครับผมพี่น้องถ้าตัดเลนตัวนี้ก็ พี่น้องตัดตัวนี้ก็สิมีโชคมีลาภนะครับผม8338 8 7337นะครับผมเนาะ ก็ว่าเบิ้งนะครับผมชุดเด่นนะครับผมปู่ไหมาเด่นเมืองเคิงนะครับผมเนาะ เด่นดังตาเห็นนะครับผมเนาะแม่นดังตาเห็นนะครับเด่น8เด้อนะครับเนี่ยปู่ไหมานะครับบ่แม่นว่ามาเขียนเอาตอนนี้นะครับเนาะ เขาไปย้อนชมคลิปย้อนหลังใดนะครับเนาะพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่เชื่อนะครับเนาะ ครับผมกับเลขร่องนะครับผม8587รุดเลขร่องนะครับเขาเลขเด่นนะครับเนาะนี่ครับ สำหรับเด่น3นะครับผมพี่น้องเลขล่างปูก็ให้เขามาเด่น3บักเข่งๆเลยล่ะพี่น้องครับสายวิ่งสายลูดนี่ครับชอบวิ่งชอบลูดนี่โดนอีกนะครับเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าแม่นนะครับผมเนาะ ครับผมก็มาชมตัวเลขนะครับผมเนาะก็มาชมว่าปูได้แน่กันสิพี่น้องเนาะเขานะครับผมเนาะ กาบ่แม่นว่าโม่นะครับผมเนาะเลขสูตรวันอังคารของคิมน้ำโชคพารวยนะครับผมเนาะได้เฮ็ดมาแล้วงวดก่อนก็ให้เขาอยู่นะครับผม นี่นะครับเนาะ673นะครับผมเนาะนี่ครับเลขกำลังที่แอดมินคิมน้ำโชคพารวยนะครับผมเนาะได้เสนอไปนะครับผมแต่ต้นวันนะครับผมเนาะ มี7มี3มี4มี6นะครับผมเนาะกำลังเลขออกวันจันทร์นะหวยที่ชอบออกนะครับหวยที่ชอบออกวันอังคารนะครับในงวดวันที่ ก่อนๆนะครับถือออก03นะครับ ก็เข่าห้องนะครับเนาะพอเนาะพี่น้องนี่ครับเอามาฝากพี่น้องชมนะพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องจะกดติดตามกับไปรับชมนะครับผม นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นหวยของปูบนนะครับผมหวยปูบนกับเข่านะครับผมเนาะหวยปูบน303เข่าทั้งล่างทั้งบนนะครับผมนี่ครับ83นะครับผม73กับเข่านะครับผมพี่น้องเนาะ สำหรับปูบน303นะครับผมคัดพิเศษนะครับผมอันนี้คัดพิเศษของปูเนาะ โหนดที่1มีนานะครับสำหรับพี่น้องที่บ่ทันเห็นนะครับเนาะ นี่นะครับ สำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่นะครับผมเนาะอย่างหูก็เขาหลายปูนะครับผมพี่น้อง FC พี่น้องเขาคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับผม หวยปูทุดงนี่ก็เขานะครับผมพี่น้องเนาะก็เขาหลายปูอยู่ครับผมกับพบกันบ่เสียเวลานะครับผมมาชมตัวเลขนะครับผมเนาะแนวทางที่ปู่ทองคำให้มาในงวดวันที่16มีนานะครับมาตามต่อรุ่นกันนะครับผมเนาะว่าปูให้ตัวใดมาแน่ๆ ที่แอดมินได้โทรไปครับผมก็มาชมไปพร้อมกันครับผม เลขที่ปู่ทองคำให้ต่องวดนะครับผม ในงวดวันที่16มีนาคมนะครับ2500นะครับ64นะครับเลขที่ปูให้มานะครับผมเนาะจะขีดเส้นใต้ไว้ให้มา4คู่นะครับผมงวดนี้574 875 583นะครับ837นะครับปูมั่นใจนะครับผมเนาะว่า3นี่อาจสิมาต่อเนื่องนะครับผมปูไหมา4คู่นะครับผมพี่น้องเนาะนี่ครับปูไหมา4คู่เด้อนะครับ ปูได้โทรคุยกับปูแล้วนะครับผมเนาะ ก็ดีใจนำนะครับผมได้แอดมินก็ได้ทำบุญกับปูอยู่นะครับผมนะครับ สำหรับพี่น้องที่โชคหมาอยากทำบุญกับปูติดต่อมาทางแอดมินเด้อนะครับเนาะเดี๋ยวแอดมินสิ โทรหาปูนะครับผมเนาะเพื่ออยากทำรางทำบุญนะครับ ครับผมก็มาชมตัวเลข2ตัวนะครับผมที่ปูเพิ่นให้มานะครับผมเนาะเดี๋ยวตัวเด่นเดี๋ยวค่อยมาบอกกันนะครับผมเนาะสำหรับตัวเด่น นะครับ เลข2ตัวนะครับปูจับให้มานะครับ4คู่คือเก่าครับผม ล่างกับให้มา4คู่นะครับเนาะ ปูจับให้มานะครับผมพี่น้อง นะครับ งวดนี้นะครับผมเนาะ บนนะครับผม74นะครับผม 74นะครับแล้วก็75นะครับผม75นะครับผม แล้วก็87แล้วก็85นะครับผม สำหรับเลข2ตัวบนนะครับเนาะปู่จับคู่ให้นะครับผมเนาะ บนนะครับ ส่วนเลขล่างนะครับเลขล่างนะครับผม ล่างนะครับปู่จับคู่ไหมาเด้อนะครับเนาะ ไหมา35นะครับผม34นะครับผม แล้วก็32 31นะครับผมปูยังมั่นใจนะครับผมปูบอกมานะครับผมว่า3นี้ยังอยู่นะครับผมเนาะเลขที่ปูมั่นใจนะครับผมในงวดนี้นะครับผมเนาะปูได้บอกทั้งแอดมินมาเด้อนะครับเนาะ ตัวเด่นนะครับเนาะ3ตัวนี่นะครับผมตัวเด่นนะครับเนาะ574นะครับผมเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับผมพี่น้องเนาะไปจะชมนะครับผมแม่นจริงนะครับผมปูต้องค้ำนะครับ สำหรับเลข2ตัวนะครับผมปูไหมานะครับ74นะครับเลขเด่นเนาะ สำหรับเลขล่างนะครับผมเนาะปูไหมานะครับ มั่นใจว่าปูยัง3อยู่ครับผมเนาะปูบอก3443นะครับเด้อนะครับเลขไปกลับนะครับผมเนาะไปกลับก็ดีคือกันตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับเนาะเดี๋ยวสิติ๊กไว้ให้คืองวดก่อนนะครับ เด่นนะครับตัวนี้ก็เด่นนะครับ ตัวนี้เด่น7เด้อนะครับเลขบนนะครับ เด่น7ล่าง นะครับเด้อปูบอกว่าเด่น3คือเก่า มั่นใจนะครับผมพี่น้อง ปูบอกมานะครับเนาะว่าเด่น3เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับพี่น้องจะให้ดูอีกชุดล่องนะครับผมเนาะแอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะครับผมนี่ครับที่ปูให้นะครับผมพี่น้องเนาะในงวดวันที่1มีนานะครับผมเนาะกับ แคปหน้าจอไว้เบิ่งก็ได้นะครับผมหรือว่าย้อนไปเบิ่งคลิปเนาะที่ทางแอดมินลงก็ได้นะครับผม ครับผมกับปูก็บอกเน้นย้ำมานะครับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะมีสิทธิ์หลุดปูว่าแล้วก็มีสิทธิ์เข่านะครับผม แต่ก็พลาดยากนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางปูทองคำนะครับผมเนาะให้แม่นมาแล้วนะครับหลายงวดนะครับสำหรับ FC พี่น้องนะครับที่ได้ติดตามนะครับผมพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้องเนาะก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมชมอย่างมีสตินะครับผมแอดมินบ่สนับสนุนให้พี่น้องนะครับเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผมแอดมินนำมาเพื่อพี่น้องนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมพี่น้องเนาะชมเพื่อความรุ่นความมวลนะครับผมของแนวทางนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินพูดผิดประการใดนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผม FC พี่น้องนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เขามาชมนะครับผมเนาะคลิปนี้สำหรับที่พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมจังใดนะครับผมเนาะก็กด Subscribe นะครับผมกดไลค์นะครับผมเนาะกดติดตามนะครับพี่น้องที่เขามาใหม่นะพี่น้องเนาะให้ทางแอดมินนะครับเนาะพี่น้องเพื่อพี่น้องสิไม่ได้พลาดนะครับคลิปดีๆนะครับสำนักดังจากแอดมินมานำเสนอนะครับเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เสียหายนะครับผมพี่น้องได้รับชมรับฟังแอดมินนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมกับแอดมินก็ขอขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณครับนะครับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับว่าแอดมินจะได้ตามตัวเลขปู่ใดมาให้พี่น้องรับชมรับฟังนะครับผมเนาะ นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกท่านเหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีครับ